เช้านี้ที่หมอชิต
วันนี้มีอะไรมีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยนะคะ ติดตามกับคุณปุ๊กณภัสกรค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่ปุ้ยดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ อยากจะเตือนภัยเพราะว่าช่วงนี้ขโมยขโจรมันเยอะค่ะ แถมขยันนะคะ อะไรที่ไม่คิดว่าจะหายก็โดนขโมยหายไปได้ แล้วก็ไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดงานกันบ้างเลย
ค่ะ
กลางวันก็ขโมย กลางคืนก็ขโมย อย่างร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นคาเฟ่นะคะ กลางวันแสกๆด้วยซ้ำโจรขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ขโมยของไปหน้าตาเฉย ขโมยอะไรอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูกันนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้ นี่ที่เราขึ้นให้ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้ว ผู้ก่อเหตุขี่วนมาถึงปุ๊บหยิบแล้วก็ไปเลยค่ะ ยังก็เป็นของของตัวเอง แล้วกลางวันแสกๆด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยคนร้ายนะคะน่าจะอายุประมาณสัก 40-45 ปี ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงที่เห็นเนี่ยมาถึงหน้าร้าน แทบจะไม่ได้จอดเลยนะ เหมือนดูเล็งมาอยู่แล้ว วนมาถึงปุ๊บนะคะใช้มือยกแผงกั้นราวสแตนเลสหนัก 10 กิโลกรัมนะยกชิวเลยค่ะเนี่ยค่ะยกขึ้นมาปุ๊บขี่หนีไปหน้าตาเฉยเลย แถมยังที่เห็นในภาพกลางวันแสกๆก็ยังทำงานนะคะโจรเดี๋ยวนี้นะเปรี้ยงเนี่ยแดดนะคะเกือบใกล้เที่ยงเนี่ยก็คือไม่แคร์เลยค่ะมาแบบนี้เลยนะคะเหตุเกิดเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ที่บริเวณปากซอยทางเข้าหน้าวัดตโนดเตี้ยตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคนนี้เจ้าของร้านค่ะนางสาวหนูอายุ 32 ปีที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าช่วงเย็นกำลังจะปิดร้านก็เลยกำลังจะเดินออกไปไอ้เก็บแผงไอ้เจ้าที่กั้นเป็นราวสแตนเลสเนี่ยนะคะที่ตั้งอยู่หน้าร้านเนี่ยมีอยู่ 2 อัน แต่เอ๊ะหายไปไหนอันนึงไปเปิดกล้องดูเอ้าโดนโจรขโมยไปแล้วเขาบอกราวกั้นอันนี้ทำมา 3,000 กว่าบาทยังงงเลยทำไมเอาไปทำอะไรแล้วกลางวันแสกๆแบบนี้ก็ยังกล้าจะมาขโมยอีกยังไงวอนตำรวจช่วยจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะคะเอายังมีอีกที่หนึ่งค่ะที่จังหวัดชลบุรีภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพคนร้ายได้เหมือนกันนี่ก็คือไม่เกรงกลัวบาปเลยนะคะอายุประมาณสัก 35-40 ปีใส่เสื้อสีฟ้าเดินขึ้นมาบนศาลาที่ทำบุญแล้วยังไงคะจะมาทำบุญหรือเปล่าไม่ค่ะมาทำบาปสิคะคุณผู้ชมเพราะว่าอุ้มตู้รับบริจาคไปเลยค่ะตู้รับบริจาคตั้งอยู่หน้าพระประธานในวัดบ่อวินตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอุ้มไปปุ๊บขี่รถจักรยานยนต์สีขาวแดงนะคะหนีหายไปเลยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะวันที่เกิดเหตุเป็นวันพระซะด้วยคุณผู้ชมเวลาสักประมาณ 11 โมงก็เป็นเวลาที่พระเนี่ยฉันเพลกันอยู่ที่กุฏินะคะพระลูกวัดบอกโอ้โหตู้นี้ที่โดนขโมยไปเนี่ยนะเป็นตู้ไม้ตั้งอยู่ตรงนี้มานานแล้วเราไม่ค่อยได้เปิดด้วยอาจจะมีเงินเป็นหมื่นเลยนะในนั้นเนี่ยทางวัดก็ได้ไปแจ้งความที่สภ.บ่อวินเอาไว้แล้วนะนี่ขนาดในวัดในวาก็ยังเข้ามาทำแบบนี้เลยนะคะ เอายังมีอีกที่หนึ่งไปปิดท้ายที่จังหวัดศรีสะเกษรายนี้ไม่ได้มาขโมยของไม่ได้มาขโมยเงินนะแต่ว่าอาหารก็เอาจ่าดูซะมาเปิดจู้เหมือนช้อปปิ้งเอาเลยนะคะขโมยเนื้อหมูไปค่ะนี่นะคะภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะคะในตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษชัดเจนเลยคนร้ายอันนี้คือตักน้ำแข็งไปด้วยนะคะคือกะว่าน่าจะหิวแหละเอาไปให้ครบเลยหมูเหมือเครื่องดงเครื่องดื่มผักเผือกเอาไปหมดเลยนะคะคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายน่าจะวัยรุ่นนะสวมหมวกกันน็อกสีดำปิดบังใบหน้ามาพอเข้ามาถึงปุ๊บตักน้ำแข็งไปก่อนเลยจ้ะ1ถุงนะคะแล้วก็ขโมยถุงเนื้อหมูไปกับน้ำอัดลมไปอีก20 ขวดดูท่าเหมือนจะมีปาร์ตี้แต่ไม่อยากจ่ายเงินเองมาขโมยเอาซะแบบนั้นเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่13 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะเวลาสักประมาณตี 4นายสมศักดิ์เจ้าของร้านอายุ 48 ปีบอกวันเกิดเหตุเนี่ยเข้ามาที่ร้านเอ๊ะทำไมตู้แช่มันมีร่องรอยเหมือนจะถูกงัดแงะน้ำอัดลมเอ๊ะเราก็แช่ไว้เต็มตู้หายไปไหนเกลี้ยงไปหมดเลยเนื้อหมูก็หายผักก็หายเนี่ยเจ้าของร้านบอกอ้าวแล้วฉันจะเปิดร้านยังไงมาขโมยของไปแบบนี้ช่วงนี้นะข้าวยากหมากแพงจริงๆนะคะโจรก็เลยเริ่มชุกชุมขยันขยันทำงานเหลือเกินขโมยทุกอย่างผักปลาหมูเหมออะไรแบบนี้ก็ขโมยอย่างที่บอกว่าของที่ไม่คิดจะหายก็หายซ้ำเติมเจ้าของร้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกวดขันหน่อย
ก็ดูโจรยังขยันแล้วเราจะขี้เกียจได้ยังไงอ่ะ
เออ ใช่เนาะ
นั่นน่ะสิ
วันๆสรรหาเรื่องจะขโมยอ่ะดูสิเนี่ย
ไม่งั้นอาจจะโดนโจมตีเยอะนะพวกเราอะใช่ไหมถ้าเราขี้เกียจอะ
เออใช่ไหม
ทั้งโจรทั้งมิจฉาชีพขยันเหลือเกินแล้วก็เปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดโจรเห็นแผ่นทองที่ตุ้มหูเนี่ยมันเขาจะมาขโมยหรือเปล่านะคะ
คะ แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีขโมยนะคะหัวใจเนี่ยยังอยู่ที่เดิมไม่เคยโดนขโมย
ค่ะ
อ๋อ
เลย
โอ้
โจรขโมยใจ
ย จ้าถ้าแบบนั้นไม่กลัวโดนขโมยหรอกแต่กลัวขโมยจริงๆนั่นแหละจะมาขโมยของนะคะ
ค่ะ
อาจจะเพชรพี่ปุ้ยก่อนค่ะแป๊บๆนะ
เออ แสดงถึงความรวย
สงสารโจรมากเลยถ้ามาเอาไปเนี่ยขายไม่ได้
พร้อมด้วยนะคะ
แกะลำบากนะ
ทั้งลอกทั้งดำนะเพชรเนี้ย
นะ
ขอบคุณนะคะปุ๊ก
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องปุ๊กอ๋อนี่
เช้านี้ที่หมอชิต